สวัสดีค่ะพี่น้อง เขามาพบกับช่องสาวรันพาแซ่บเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่
สวัสดีพี่น้อง
สาวรันสิพาพี่พาน้องมากินข้าวพี่น้องค่ะ กากไก่ผัดพริกแกงพี่น้อง แกงอ่อม อ่อมไก่พี่น้อง คือบอกแน่บ่ค่อยเห็น
เห็นตัว
ก็สิกินกับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังแรงใจกับช่องสาวรันพาแซ่บด้วยนะคะ พี่น้องคะ และฝากกดติดตามช่องสาวรันพาแซ่บด้วยนะคะ พี่น้องคะและกดติดตามทางแฟนเพจของสาวรันพาแซ่บด้วยนะคะ พี่น้องคะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องคะ มามามาปลาแดกคือเก่าพี่น้องปลาแดกบองปลาแดกสับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาไปเอาไป
อ่อมไก่ อ่อมไก่นี่พอสาวร้านเฮ็ดพี่น้อง นัวนัว แซ่บแซ่บพี่น้องเออเพิ่นออมใส่ผักชีลาว แต่ผักกาด เห็นสัตว์บ่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่สัตว์ก็คอมเมนต์มาบอกสาวร้านเด้อจ้า แซ่บคักพี่น้องเอ้ยนัว ก็ต้องขอบคุณพ่อกับแม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แบ่งกับข้าวมาให้กินเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ซื้อเพิ่นพี่น้อง จบเนาะ ขยับมา กินจนอิ่มแล้วเนาะไม่ค่อยบอกให้ผู้บ่าวขยับ <laughs>
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
ค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้กับสาวอรัญกับบ่าวปอกกับขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะเนาะไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณในการรับชมค่ะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พี่น้อง